หมอเหรียญทองประกาศงดรับสมัครพนักงานใหม่ ลดสวัสดิการของพนักงานทุกรายการ อ้างนโยบายหาเสียงที่ให้มีการปรับเงินเดือนและค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ ทำให้ต้นทุนขึ้นอย่างก้าวกระโดด สิบหก พฤษภาคม พลตรีเหรียญทองแน่นหนา ได้โพสต์ข้อความเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยระบุว่า เนื่องจากนโยบายหาเสียงของพรรคการเมืองที่ให้มีการปรับเงินเดือนและค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ ทำให้ต้นทุนในการดำเนินงานของบริษัทมงกุฎวัฒนะจำกัดมหาชน ผู้ประกอบกิจการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะและกลุ่มกิจการในเครือจะมีต้นทุนสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด อีกทั้งต้นทุนวัตถุดิบจากคู่ค้า เช่นยา เวชภัณฑ์ ที่บริษัทคู่ค้าต่างๆ จะต้องปรับราคาสูงขึ้น ตามการปรับเงินเดือนค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำด้วย เช่นกัน ดังนั้นโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะและกลุ่มกิจการในเครือ จึงมีความจำเป็นต้องควบคุมต้นทุนเงินเดือน และค่าจ้างแรงงานให้อยู่ในสถานะที่ดำเนินการกิจการได้ตามปกติ จึงจำเป็นต้องดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง งดรับสมัครพนักงานใหม่ทุกตำแหน่งทุกวิชาชีพ ทุกกรณี โดยเฉพาะคุณวุฒิปริญญาตรีทุกสาขา สอง พนักงานที่อยู่ในระหว่างทดลองงานให้ยกเลิกการจ้างทั้งหมด สาม ลดจำนวนการขึ้นปฏิบัติงานเวร การจ้างงานพิเศษ ทำงานนอกเวลา สี่ พนักงานที่มีเงินเดือนและค่าจ้างสูงกว่านโยบายหาเสียงอยู่แล้ว ยังคงจ้างงานในอัตราเดิมต่อไปตามปกติ แต่จะไม่มีการปรับขึ้นในอัตราสัมพันธ์กับเงินเดือน หรือค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำที่พรรคการเมืองหาเสียงไว้ ห้า หน่วยงานใดที่มีพนักงานเกษียณอายุหรือลาออกให้งดการบรรจุทดแทน หก หากจำเป็นต้องเลิกจ้างงานพนักงานในบางแผนกพนักงานที่ถูกเลิกจ้างจะได้รับการชดเชยตามกฎหมายแรงงาน เจ็ด พนักงานที่ยังคงการบรรจุหรือการจ้างงานจำเป็นต้องทำงานหนักขึ้นกว่าเดิม ทางนี้โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะและกลุ่มบริษัทในเครือจะใช้ระบบหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติเข้ามาแทนที่เพื่อแบ่งเบาภาระงาน แปด สวัสดิการของพนักงานจำเป็นต้องปรับลดทุกรายการทางนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศไว้ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตรีเหรียญทองแน่นหนา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร